My control over the dimensions.
ลาก่อน โอเค <laughs> ลาก่อนพูดแค่นี้
My control over the dimensions.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ได้แดกกูหรอก อืม อืม ไม่ได้แดกกูหรอก
My control over the dimensions.
รวบสวยมากรวบแล้วมูลัดอันนั้นต่อ อืม ตีป้อม กูไม่ได้ตีป้อมเลยตอนเมื่อกี้กูอีกสามป้อมสามป้อมคุณพี่ตานี้กูจะเล่นเพต้าไม่ก็ดีแลกละถ้ากูได้เมดอีกนะ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
ได้ตีป้อมแล้วหนูจะตีป้อม ไม่กูจะตีป้อมมึงอย่ากูเล่นเมดมาสามตาแล้วกูกูตีป้อมหน่อย หัวใจ มาแต่กูเล่น D'Arcy นะ กูเล่น D'Arcy นะเอางี้
The door to another dimension opened.
The door open
Athanor, I have returned.
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
the eye open โหดู D'Arcy ไม่ได้เล่นนานขนาดดูเซตเซตเก่าเก่า ขอก๊อปปี้หน่อยครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ขอที่ไม่ป่าครับผมโอ้ยอันนี้ก็น่าสนโอ้ยอันนี้ก็น่าสนป่าป่าป่า ป่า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 นานา
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โปเตโตนาเซตบนเซตล่างเอาไหนดีทุกคนชอบตีเร็วอ่ะเซตล่างแล้วกันก่อนเจาะเกาะเวทความเร็วโจมตี
เหลืออีกสิบวินาที ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏ
ยินดีต้อนรับอ๋อตัวเลนป่าโอเคงั้นงั้นเราออกตัดเลือดช่วยแล้วกัน เพราะว่าเรามีเมดป่าอยู่แล้ว
Good morning ค่ะ
อืมอืมอีกนิดนึงแต่กลับไปดิแต่กลับไปดิอีมันมัน อุ้ยเกือบ อุ้ย skill โอ้โหติด ติดคือโอมาชิบหาย กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว โอ้เมื่อกี้ติดไม่ใช่ติดอะไรนี่ติดแท็บติดแท็บอเลเตอร์ ขอจิ้มทีหนึ่งดิ อุ้ยเกือบ เกือบตายเสียเวอร์ โอ้ถ้าเมื่อกี้ไม่ติดแท็บนะไออ่าอะไรนะอีหยานนะตายแน่นอน แล้วกูมาบนทำไมอ่ะ <laughs> เออแล้วกูมาบนทำไมอ่ะออกแนวงงนะเราอ่ะ เลเตอร์เหมือนจะขึ้นบนนะระวังนะบูราด
Many wonderful worlds out there.
ขึ้นบนเท่ากับ จิ้ม กูแรงกว่าจ้าโอ้ยโอ้ยแต่กูเหยียบแถบเมื่อ คุณพระคุณเจ้าพระสงฆ์อ่ะ ถ้ากูสีเลเตอร์มันตายแน่นอนเดี๋ยวก่อนฝากไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวกูขอเก็บอีหยานก่อนเลยแม่งมึงโกงความตายมาหลายรอบแล้ว
My control over the dimensions.
ลาก่อน โอเค <laughs> ลาก่อนพูดแค่นี้ จิ้มจิ้มอเลเตอร์มันจะเอาคืนแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันแค้นออกแนวแค้นออกแนวแค้นอเลเตอร์อยู่ล่างสวยดิ
ขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรมูลาด เดี๋ยวกูจัดการกลางให้เองไม่ต้องห่วง
ขอโทษด้วย
ตีป้อม กูตีป้อมกูเม็ดตีป้อม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กูเม็ดตีป้อม โอเค อ้าย ช้าไปนิดเดียวเองเอลสุ
Abyssal Dragon ให้ที
ข้างบนเหงาปะ
My control over the dimensions is complete.
เย่แบบแกล้งๆโอ้ยโอ้ยโดนจับโดนจับโดนจับ มาหากูดิมาหากูดิโอ้ยมาหาจริงมาหาจริงมาหาจริง มาหาจริงมาหาจริง อุ้ยสวยครับเอลสูเอลสูเอลสู เอลสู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 
My control over the dimensions.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ได้แดกกูหรอก อืม อืม ไม่ได้แดกกูหรอก กูไดเมนชั่นสเลส คอมนี้กูขอ ขอตี
Super creep ถูกส่งออก
ขอตี อย่ามาขวางกู เยอะว่ะเยอะว่ะ
โจมตี Dark Slayer
อันนั้นอันนั้นออกแนวแคนละเอเลเตอร์ออกแนวแคนละอันนั้นอะ จับกู <laughs>
My control over the dimensions is complete.
ลาก่อนย่าหนู อุ้ยสวยครับมูลาด
ถอย
อุ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อุ้ยจับกูกันว่าแล้วกูว่าแล้ว สวยครับ อุ้ยขอบคุณขอบคุณที่เป็นยังเดินมาโดน skill กูอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัดเลือดไม่มีไม่มีตัดเลือดไม่มี ล้างเปล่า ไม่มีล้างโอเค โอมามีล้างแน่นอน กูได้จ้ะ และมึงจะต้องเสียล้างให้กูด้วย
Dimensions.
ว้ายนี่มันหยานไม่ใช่ลิน
I feel a surge of power.
กูตีป้อมละ อุ้ยอีเอลสุอีดอกทองแย่งกูอีกแล้วอุ้ยมูหลาดแรงโคตร
My control over the dimensions.
มาร์ค เอ้าตายก่อนแล้วกูมาร์คใครอะทีเนี้ย อุ้ยป้อมป้อมป้อมของกู ของกู ของกูอีเอลสุอีหอ อีสันดานกูขออีกสามป้อมไม่ได้เหรอ ขอแค่สามป้อมป่ะเพื่อน โอ้ยแล้วป้อมตีกูโอ้ยขอโทษครับป้อมขอโทษครับใครทำอะไรทำอะไรกูตีป้อมกูตีป้อมป้อมนี้ขอขอนะขอนะ โอ้ยโอ้ยแม่งเสือกมาอีก
My control over the dimensions.
วาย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  แก้แค้นแล้ว โอ้ โอ้ ขอบคุณครับ
Take your
ป้อมนี้แตกได้ยัง
world.
เอลสูยิงดิ เอลสูยิงดิ ขอบคุณครับ โอเค อยู่พุ่มอะไรนั้นเยอะแยะอ้าย อ้ายขอโทษ อ้ายขอโทษยังเจ็บอยู่อ่ะโดนยังเจ็บอีก
My control over the dimensions.
รวบสวยมากรวบแล้วเมื่ออันนั้นต่อ หืม โคตรโหดโคตรอันตรายเดียซี่คนนี้ โอ้โห
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ขอตีป้อมก่อน ขอเพิ่มเอ็กซ์ชัว ขอตีป้อมก่อน โอเคเลิศ
แล้ว
มึงไม่รอดหรอกอี วีน
โจมตีบ้านศัตรูเลย
เล่งจุงเดลี ว้า ว้า อุ้ยเราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยเดซี่คุงความลับของฉันน่ะให้เพื่อนรับหน้าแทนยังไงล่ะ เมื่อกี้เพื่อนตายหาไปสองกูยืนข้างหลังปิ้ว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 ขอบคุณทุกคนนะครับที่ตายแทน
The door to another dimension opens now!
The door is open เพื่อนผ่านยังวะผ่านเถอะเมื่อกี้กูว่ากูตีไปสามป้อมแล้วนะผ่านเถอะขี้เกียจตีแล้วอ่ะ เออ สักที